Vespa Kingkaeo มีแค่ขายรถอย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าออกรถเวสป้ากับที่นี่แล้ว จะสามารถเช็คระยะซ่อมหรือซื้ออะไหล่ได้ด้วยไหม ได้ปะวะ ศูนย์บริการ Vespa Kingkaeo ของเรามีบริการทุกอย่างครบวงจรเลย ตั้งแต่เป็นตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์เวสป้าอย่างเป็นทางการ เรารับ turn รถเก่าด้วยนะ ได้ทุกรุ่นเลย แต่ว่าถ้าเอาเวสป้ามา turn จะได้ราคาดีกว่า แล้วเราก็มีหมวกกันน็อกของ Bump Shaker แล้วก็ของเวสป้าด้วย แล้วก็จะมีพวกพวงกุญแจแก้วน้ำหมวกแก๊ปของที่ระลึก พวกนี้เราก็มีเหมือนกันเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่เซลล์ที่ร้านเอาไปแจกลูกค้าหมดเลย ในเรื่องของชุดแต่งร้านเราก็มีเหมือนกันพร้อมติดตั้งเลย ชุดแต่งของเรานี่ใช้อะไหล่แท้ทุกชิ้นเลยนะ แล้วก็โช้คนี่เราใช้ของ Öhlins กับของ Profender X Series ตัวนี้ยอดฮิตมาก คุณภาพแบบสูสีระดับ top ๆทั้งคู่เลย เอ้ย อันนี้ก็มีเหรอ ของเราแท้ทุกชิ้นเลยเหรอ ส่วนงานบริการหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมเล็กๆ น้อยๆจนไปถึงงานซ่อมใหญ่ งานเช็คระยะ งานเคลมในระยะประกัน งานประเมินงานซ่อมทั้งซ่อมเองแล้วก็งานซ่อมประกันนะฮะร้านกิ่งแก้วของเราก็รับจบให้หมดเลยเหมือนกัน ดีปะสรุปเลยนะครับ ตอบคำถามที่ว่าถ้าซื้อรถจาก Vespa Kingkaeo เนี่ยจะมีบริการเช็คระยะงานซ่อม งานซื้ออะไหล่ด้วยไหมตอบไปว่าร้านเรามีทุกอย่างครบหมดเลยละถ้าซื้อกับ Vespa Kingkaeo ของเรานะครับ เรามีการดูแลลูกค้าเนี่ยตั้งแต่เข้ามาดูรถสอบถามโปรโมชั่นไปจนถึงงานบริการหลังการขายทุกอย่างเลย